สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับด่าวฟอร์จูนทัวร์มั่วสวัสดีนะครับ วันนี้ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ไม่รู้ได้กี่ตัวนะครับ ไม่ได้นับนะครับ น่าจะประมาณ สิบสิบเป็นประมาณสิบตัวแล้วนะครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับ ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ วันนี้ ไซส์เกลือนะครับ ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับวันนี้ อันนี้ก็พอได้อยู่ครับ แต่ว่าวันนี้ไซส์จะเล็กจะเล็กไปหน่อยนึงครับ นี่ครับ ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับวันนี้ แต่ก็โอเคอยู่นะครับ โอเคพอได้นะครับ พอได้ แค่ตีแล้วก็ต้มน้ำเดือดๆรอได้เลยนะครับ ดูครับวันนี้ใครสั่งสองโลนะครับ สั่งสองโลเตรียมตังค์ไว้ด้วยนะครับ <laughs> อันนี้เฉพาะส่วนหนึ่งนะครับ อยู่บ้านอีกเยอะนะครับ ใครสั่งว่าสั่งสองโลนะครับ เก็บตังค์ไว้เลยนะครับ สุดยอดครับ แจ๋ว